ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 5831 ในสายตาของหวังจินชวน เย่เฉินและหลินหวานเออคือเทพแห่งความมั่งคั่งของตนเอง ในเมื่อพวกเขามีความประสงค์ที่จะขึ้นไปบนภูเขา แน่นอนว่าตนเองยินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ดังนั้นเขาจึงรีบพูดกับคนทั้งสองทันที แขกผู้มีเกียรติทั้งสองท่าน โปรดรอสักครู่ ฉันจะไปรวบรวมคนและนำอุปกรณ์แสงสว่างมาเพิ่มเพื่อขึ้นไปพร้อมกับคุณ เย่เฉินโบกมือพูดว่า ไม่จำเป็น พวกเรายังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบอย่างลับๆ ฉันไม่ต้องการให้เรื่องราวแพร่กระจายออกไป คุณไม่จำเป็นต้องเตรียมการใดๆเป็นพิเศษ ให้เจ้าหน้าที่เลิกงานตามปกติ ให้ถอนกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบนภูเขาลงมาทั้งหมด รวมถึงการหยุดติดตามเฝ้าระวังโดยกล้องวงจรปิดบนภูเขาจื้อเฉิงทั้งหมด ปล่อยให้พวกเราสองคนขึ้นไปดูตามลำพังก็พอ หากเป็นในอดีตเมื่อมีคนร้องขอเช่นนี้ หวังจินชวนย่อมไม่มีทางเห็นด้วยอย่างแน่นอน แม้ว่าชาต้นแม่บนภูเขาเอ้อหลางจะไม่ใช่ชาผูเอ้อที่ดีที่สุด แต่อย่างน้อยก็เป็นต้นชาผูเอ้อที่มีชื่อเสียงที่ค่อนข้างแพร่หลาย เป็นที่รู้จักดีอยู่ในยูนนานตอนใต้ นับเป็นความโดดเด่นหลักที่ใช้ในการต่อสู้ของจื้อเฉิงกรุ๊ปทั้งหมดมาโดยตลอด หากมีใครขโมยกิ่งก้านนำกลับไปแพร่พันธุ์ นับเป็นภัยคุกคามอันใหญ่หลวงต่อจื้อเฉิงกรุ๊ป แต่ในเวลานี้หวังจินชวนไม่จำเป็นต้องมากังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาเพียงดูแลสองคนที่อยู่ตรงหน้าเขาให้ดีก็เพียงพอ หลังจากการเซ็นสัญญาซื้อขายจื้อเฉิงกรุ๊ปในวันพรุ่งนี้เสร็จสิ้น ทรัพย์สินของจื้อเฉิงกรุ๊ปรวมถึงชาต้นแม่บนภูเขาเอ้อหลางต้นนั้น แน่นอนว่าต้องกลายเป็นกรรมสิทธิ์ของซูกรุ๊ปทั้งหมด เขาจะต้องมากังวลกับเรื่องนี้อีกทำไม ดังนั้นเขาจึงตอบตกลงทันที พูดด้วยรอยยิ้มว่า คุณสองคนรอสักครู่ ฉันจะรีบไปจัดการให้ ในไม่ช้า เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ทำหน้าที่ดูแลชาต้นแม่ตลอด 24 ชั่วโมงบนภูเขาเอ้อหลางก็ถูกถอนกำลังลงมา กล้องวงจรปิดทุกตัวบนภูเขาเอ้อหลางก็ถูกตัดสัญญาณปิดทิ้งไปทั้งหมด หลังจัดการเรื่องราวเรียบร้อย หวังจินชวนพูดอย่างนอบน้อม พวกคุณสองคนอาจไม่คุ้นชินเส้นทางและสถานการณ์บนภูเขาจื้อเฉิง การขึ้นภูเขายามค่ำคืนอาจไม่สะดวกหากไม่มีคนนำทาง ไม่ทราบว่าจะให้ฉันไปกับพวกคุณสองคนดีหรือไม่ เย่เฉินหันมาสบตาลินหวานเออ เมื่อเห็นว่าเธอไม่ค่อยจะเต็มใจ จึงหันมากล่าวกับหวังจินชวนว่าไม่จำเป็นต้องรบกวนให้ผู้อำนวยการหวังนำทาง เราได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของจื้อเฉิงกรุ๊ปมาแล้ว ส่วนภูเขาจื้อเฉิงก็พอรู้เรื่องบ้าง รบกวนคุณช่วยไปส่งเราที่เชิงเขาก็เพียงพอ คอยเฝ้าระวังอย่าให้ใครขึ้นไปบนภูเขา หวังจินชวนรีบรับคำโดยไม่ลังเล พูดว่าไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาคุณสองคนขึ้นไปบนภูเขาได้อย่างวางใจส่วนที่เหลือฉันจะจัดการให้เองหวังจินชวนมอบไฟฉายที่ส่องสว่างมากเป็นพิเศษ2กระบอกให้เย่เฉินและลินหวานเอ๋อจากนั้นขับรถพาพวกเขาไปส่งที่เชิงเขารออยู่ที่นั่นไม่ได้ติดตามพวกเขาขึ้นไปบนภูเขาอีกเย่เฉินและลินหวานเอ๋อค่อยๆเดินขึ้นไปบนภูเขาตลอดทางไม่พบเห็นร่องรอยผู้อื่นแม้แต่น้อยจึงมั่นใจว่าการเฝ้าระวังตรวจสอบทั้งหมดคงถูกตัดออกอย่างแน่นอน บทที่ 5832 เนื่องจากภูเขาเอ้อหลางถูกบริหารจัดการโดยจื้อเฉิงกรุ๊ปมาเป็นเวลายาวนานมากกว่า 10 ปี จื้อเฉิงกรุ๊ปจึงจัดทำการปลูกชาทั้งหมดให้เป็นแบบจำลองทุ่งนาแบบขั้นบันไดเป็นชั้นๆ ในแต่ละชั้นมีต้นชาปลูกอยู่เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ จื้อเฉิงกรุ๊ปยังสร้างเส้นทางคมนาคมขึ้นไปบนภูเขา เป็นถนนขั้นบันไดหิน อีกทั้งยังมีกระเช้าไฟฟ้าสำหรับขนส่งชาสดโดยเฉพาะเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวใบชา คนงานไร่ชาจะเดินขึ้นไปบนภูเขาตามขั้นบันไดหินเหล่านี้เพื่อเก็บชา หลังจากเก็บใบชาได้จำนวนหนึ่งในแต่ละชั้น ใบชาจะถูกรวบรวมและขนส่งลงภูเขาโดยกระเช้าไฟฟ้า เพื่อนำมาแปรรูปที่โรงงานด้านล่าง ระหว่างทางขึ้นภูเขา ลินหวานเออมักจะเด็ดใบชาจากต้นชา จากนั้นส่งเข้าปากเคี้ยวเบาๆ เมื่อเย่เฉินเห็นเธอเดินไปเด็ดชิมไปตลอดทาง เขาจึงอดสงสัยไม่ได้ถามว่าใบชาเหล่านี้มีคุณภาพเป็นอย่างไร ลินหวานเออหันมายิ้มกับเย่เฉิน พูดว่าคุณภาพใบชาของที่นี่ ยิ่งเดินขึ้นมาในระดับสูงเท่าไหร่ คุณภาพก็ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้น แต่คุณภาพโดยรวมยังนับว่าค่อนข้างต่ำ ไม่มีพวกคุณภาพสูงเลย ชาที่ปลูกในระยะหลังมักจะประสบปัญหาเช่นเดียวกัน ในหลายปีที่ผ่านมา ไม่นับใบชาจากชาต้นแม่นั้นชาที่ฉันดื่มแล้วสามารถนับได้ว่ามีคุณภาพค่อนข้างดี ล้วนเป็นชาก้อนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 100 ปีโดยไม่มีข้อยกเว้น ชาที่เพิ่มออกใหม่ในช่วงหลายสิบปีนี้ยังไม่อาจนับว่าดี หลังจากพูดจบ ลินหวานเออพูดต่อว่า หนูเจียคิดว่าสิ่งนี้น่าจะแยกไม่ออกจากการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในอดีต ต้นชาไม่ว่าจะเฝ้าดูแลเพาะปลูกดีอย่างไรก็ไม่อาจเติบโตมีใบหนาแน่นเหมือนปัจจุบัน สามารถกล่าวได้ว่าใบชาในปัจจุบันให้ผลผลิตมากกว่าเมื่อก่อนถึง 3 เท่า จะเห็นได้ชัดว่าใบชาแต่ละใบจะอวบอ้วนและมีสีสันเขียวชอุ่ม อีกทั้งสามารถควบคุมศัตรูพืชได้เป็นอย่างดี ดังนั้นอัตราผลผลิตจึงสูงกว่ามาก มีการเจริญเติบโตมากกว่า มีความเสียหายน้อยกว่า ดังนั้นผลผลิตโดยรวมจึงแข็งแกร่งกว่าในสมัยโบราณในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แนวคิดการสร้างสายพันธุ์ชาชนิดใหม่ก็เช่นเดียวกัน ยิ่งผลผลิตสูงมากเท่าไรก็ยิ่งดี มีรูปลักษณะสมบูรณ์แบบก็ยิ่งดี ยิ่งต้านทานแมลงศัตรูพืชได้ก็ดียิ่งขึ้น เมื่อรวมกับการใช้ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง แน่นอนว่าผลผลิตต่อหน่วยพื้นที่ที่ได้จะเป็นผลคูณทางเรขาคณิต หลังจากพูดเช่นนี้ หลินหวานเออก็เปลี่ยนเรื่อง พูดอีกครั้ง แต่หากเราพัฒนาสายพันธุ์ชาใหม่ในทิศทางนี้ต่อไป ผลผลิตและอัตราผลตอบแทนจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก หากมีโอกาสในอนาคต คงต้องทดลองปลูกชาในทิศทางที่กลับกัน ลองดูว่าสายพันธุ์ของชาใหม่จะดึงรสชาติดั้งเดิมกลับมาได้หรือไม่ แต่หลักการคือต้องหาต้นแม่พันธุ์ดีๆให้ได้ก่อน หนูเจียคิดว่าการที่จะเพาะปลูกต้นชาคุณภาพสูง ควรได้รับการสืบทอดยีนจากต้นชาดั้งเดิมให้ได้มากที่สุด ไม่ใช่เพาะพันธุ์จากเทคโนโลยีอย่างในปัจจุบันนี้ เย่เฉินพยักหน้าพูดว่า ทำไมพวกเราจะไม่ไปลองหาที่ปันนาดู ที่แห่งนั้นเป็นถิ่นเกิดของชาต้นแม่ ตอนนี้ลูกหลานของมันคงจะแพร่พันธุ์ไปทั่วทุกที่ หลินหวานเอออดไม่ได้ที่จะตั้งตารอ กล่าวว่า หนูเจียก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน เมื่อตอนอยู่ที่ปันนา หนูเจียเคยสอนชาวไร่ชาท้องถิ่นควรใช้กิ่งก้านของชาต้นแม่นำไปต่อกิ่งและขยายอย่างไร ไม่รู้ว่าเวลาผ่านมานานมากถึงเพียงนี้ ยังมีใครในท้องถิ่นยังเพาะปลูกลูกหลานของชาต้นแม่อยู่หรือไม่ หากพบได้ในการไปที่ปันนาในครั้งนี้ คงจะนำกลับมาเพาะปลูกต่อที่นี่ ทั้งสองเดินพูดคุยกันมาตลอดทาง ในขณะเดียวกันก็เข้าใกล้ยอดเขามากขึ้นโดยไม่รู้ตัว เมื่อเห็นต้นชาขนาดใหญ่มีระยะใกล้เข้ามา หลินหวานเออก็รู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปกว่า300 ปี แต่เธอยังคงจำชาต้นนี้ได้ เมื่อเห็นว่าร่างกายของเธอสั่นสะท้าน เย่เฉินก็อดไม่ได้ที่จะถามเธอว่าควรจะเป็นที่นี่ใช่ไหม เป็นที่นี่ หลินหวานเออพยักหน้าอย่างหนักแน่น แต่พูดออกมาด้วยเสียงที่บางเบา ฉันจำต้นไม้ต้นนี้ได้ จำได้แม้กระทั่งรอยแผลที่อยู่บนตัวมัน ขณะที่เธอพูดเช่นนี้ ก็อดไม่ได้ที่จะมีความรู้สึกที่บอกไม่ถูก หลายร้อยปีเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์คนหนึ่งไม่อาจจินตนาการได้ แต่สำหรับต้นไม้ แทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างใดแม้แต่น้อย ในช่วงเวลา300 ปีที่ผ่านมา มันยังคงยืนต้นอยู่ที่นี่ แม้ว่ามันจะดูอุดมสมบูรณ์และใบดกหนามากกว่า แต่รูปลักษณ์ของมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนัก จากนั้นเธอก็ชี้ไปที่รอยแผลบนลำต้นซึ่งมีขนาดเท่าปากชาม พูดกับเย่เฉิน ในครั้งนั้นหนูเจียใช้รอยแผลนี้เป็นสัญลักษณ์ฝังเถ้าอัฐิของพ่อแม่ไว้3 ก้าวจากรอยแผลนี้ หลังจากพูดจบ เธอก็เดินไปตามทิศทางของแผลบนต้นไม้ในระยะ3 ก้าว หลังจากถึงตำแหน่งนั้น เธอยืนสงบนิ่ง หลินหวานเออไม่ได้หลั่งน้ำตาออกมา เธอเพียงก้มลงเงียบๆ ใช้มือลูบบนผืนดินเบาๆ เอ่ยปากพูดเสียงกระซิบ พ่อ แม่ หวานเออมาที่นี่เพื่อพบพวกคุณ หลังจากผ่านเวลาไปนานแสนนาน นี่เป็นครั้งแรกที่เธอกลับคืนสู่จิตวิญญาณของพ่อแม่ หลินหวานเออมีอารมณ์ที่ซับซ้อนหลากหลาย แต่เธอไม่ได้แสดงความรู้สึกโศกเศร้ามากนัก ในขณะที่ใช้มือลูบดิน เธอกล่าวว่าขอบคุณวิญญาณบนสวรรค์ของพวกคุณที่คอยปกป้อง ทำให้หวานเออรอดชีวิตโดยไร้อันตรายใดหลังจากผ่านมาหลายปี เพียงว่าหวานเออตัวคนเดียว ไร้กำลังไม่อาจต่อสู้กับอูเฟยเยี่ยนได้ จึงไม่เคยได้มาเยี่ยมพวกคุณเป็นเวลานานขนาดนี้ หวังว่าพวกคุณจะไม่ตำหนิหวานเออ เมื่อมองเห็นฉากนี้จากด้านข้าง เย่เฉินมีความรู้สึกขึ้นมาทันทีว่า อยากจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือหลินหวานเออให้ได้มากที่สุด เขาจึงพูดว่า คุณหนูหลินโปรดวางใจ ฉันจะขอให้ตระกูลซูสร้างลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่นี่ จัดเตรียมเฮลิคอปเตอร์ให้อีกลำ หากในอนาคตคุณต้องการมาที่นี่ สามารถขึ้นเครื่องบินส่วนตัวจากจินหลิงมายังสนามบินผู่เออร์โดยตรง ไม่จำเป็นต้องเดินทางออกจากสนามบินก็นั่งเฮลิคอปเตอร์มาที่นี่ได้ และกลับไปโดยวิธีการเดิม ไม่ต้องผ่านการตรวจสอบจากการเฝ้าระวังทางจราจรทั้งหมดรวมถึงกล้องวงจรปิด เมื่อทำเช่นนี้ เป็นไปไม่ได้ที่พวกชิงฮุยจะหาคุณพบ คุณสามารถเดินทางจากจินหลิงมาที่นี่ได้บ่อยๆ หลินหวานเออรู้สึกตกตะลึง เอ่ยปากพูดว่า หนูเจียคิดว่า คุณชายต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อซื้อสถานที่แห่งนี้ให้หนูเจีย ดังนั้นในอนาคตจึงคิดว่าจะมาปักหลักอยู่ที่นี่ เย่เฉินรีบพูดว่า อย่าได้ทำเช่นนี้ การจัดการกับอูเฟยเยี่ยนและพวกชิงฮุ่ยลำพังฉันคนเดียวเกรงว่ามีจิตใจมุ่งมั่นแต่ไร้กำลัง คุณหนูหลินมีความเข้าใจเกี่ยวกับพวกชิงฮุ่ยอย่างลึกซึ้ง หากคุณอยู่ที่จินหลิงจะสามารถช่วยเหลือฉันได้มากอย่างแน่นอน สำหรับสถานที่แห่งนี้ หลังจากกระบวนการซื้อขายเสร็จเรียบร้อย ฉันจะให้คนรีบเข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง จากนั้นเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ชุดใหม่ประจำอยู่ที่นี่ เพื่อให้คุณหนูหลินสามารถมั่นใจในความปลอดภัยได้มากขึ้น จะสามารถมาที่นี่ได้บ่อยขึ้น หลินหวานเออรู้สึกยินดีมาก อดยิ้มออกมาไม่ได้ พูดเสียงเบาว่า ขอบคุณคุณชายที่ห่วงใย นับเป็นวาสนาของหนูเจียที่สามารถแบ่งเบาความกังวลของคุณชาย